วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่มดนะคะ ก็เป็นนักเรียนขายฝากจำนองรุ่น3นะคะ
3
จริงๆพี่มดส่งงานมาเยอะมาก
เยอะมาก
ส่งมาแทบทุกวันเลย มันมีทั้งงานที่ดีแล้วก็ไม่ดีงานแบบนานแล้วอะไรก็มีเยอะแยะเลยเนาะแต่สิ่งสำคัญเลยคือพี่มดไม่เคยหยุดทำคือส่งมาตลอดพี่มดมีการบอกว่าโค้ชเบลคะขอส่งเรื่อยๆนะคะบอกไม่เป็นไรส่งมาเรื่อยๆได้เลยนะซึ่งวันนี้นะคะก็มาดูที่แปลงที่ผ่านแล้วเย้ งานนี้นะคะประเมินอยู่ที่ 14 ล้าน5นะคะ เจ้าของต้องการใช้วงเงินอยู่ที่ 6 ล้านบาทค่ะ ซึ่งงานนี้เราประเมินเบื้องต้นแล้วว่างานนี้รับได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเราอาจจะได้เจอกันอีกรอบหนึ่งที่กรมที่ดินนะคะ พี่มดมีอะไรอยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่เขาสนใจเข้ามาในวงการนี้ไหม
ได้ค่ะ ก็ตอนแรกอันเนี้ยเข้ามาโดยที่ไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมคะแล้วพอมาทำเนี่ยสิ่งแรกเลยคือท้อค่ะ
<laughs>
ส่งแล้วส่งอีกส่งแล้วส่งอีกคือแย่งลิงถือลูกท้อแล้วนะตอนเนี้ยแต่คือด้วยความที่แบบเรารู้สึกว่าถ้าเราอยากจะทำมันต้องทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกเราต้องถามตัวเองว่าเราเอาจริงแค่ไหนถามตัวเองว่าอยากสำเร็จไหมถ้าอยากสำเร็จอย่าหยุดทำจนกว่าจะสำเร็จและสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น
โอเค
นะคะและอีกข้อหนึ่งที่ confirm ให้สำหรับโค้ชตูนกับโค้ชเบลนะคะอันนี้ประทับใจส่วนตัวแล้วเนาะมดไม่รู้หรอกว่าโค้ชอื่นเป็นยังไงแต่โค้ชนี่คือเมื่อไรที่มดส่งงานเข้าไปจะไม่ใช่เป็นการหายจะบอกเลยว่าอันนี้ได้นะอันนี้แพงไปนะคุณอันนู้นนี่เนี่ยนั่นคือแนะนำตลอดไม่ใช่ว่าเรียนจบแล้วเธอไปไม่คอย support คอยแบบให้คำปรึกษาตลอดนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าใครที่อยากเข้ามาวงการนี้แนะนำเรียนกับคนที่รักและรู้จริงค่ะ
โอ้โหน่ารักมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ